สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะมีข่าวมาแจ้งประกาศนะคะจาก PEA นะคะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะ PEA แจ้งการชำระค่าไฟฟ้าเดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ใจความนะคะ ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือว่า PEA นะคะ ช่วยเหลือค่าไฟฟ้าให้ผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัย ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาเพื่อให้เป็นไปตามมติดังกล่าว ในเบื้องต้นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ขอแจ้งแนวทางการชำระค่าไฟฟ้าเดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดังนี้ หนึ่ง ผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยที่ติดตั้งมิเตอร์ไม่เกิน ห้า แอมป์ ไม่ต้องชำระค่าไฟฟ้าตามใบแจ้งค่าไฟฟ้าเดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อ สอง ผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยที่ติดตั้งมิเตอร์เกิน ห้า แอมป์ ที่ได้รับใบแจ้งค่าไฟฟ้าเดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้ว การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะทำการปรับปรุงค่าไฟฟ้าตามมติคณะรัฐมนตรี โดยจะสามารถชำระค่าไฟฟ้าได้ตั้งแต่วันพฤหัสที่ สามสิบ เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป ทั้งนี้หากผู้ใช้ไฟฟ้ากลุ่มดังกล่าวได้ชำระค่าไฟฟ้าไปแล้ว การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะดำเนินการคืนค่าไฟฟ้าให้ในภายหลัง ค่ะ เบื้องต้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ บ้านที่อยู่อาศัยนะคะ ใช้มิเตอร์ไม่เกิน ห้า แอมป์นะคะ เดือนนี้ไม่ต้องชำระค่าไฟนะคะ แล้วก็ของเพื่อนๆที่บ้านที่มีใช้ไฟนะคะ มิเตอร์ตั้งแต่ ห้า แอมป์ขึ้นไปนะคะ ทางการไฟฟ้านะคะ จะทำการปรับปรุงค่าไฟฟ้า โดยจะสามารถเป็นค่าใช้จ่ายที่ปรับปรุงคือหลังจากวันที่ สามสิบ เมษายนเป็นต้นไปนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ยังไม่ต้องจ่ายนะคะ แต่ในกรณีที่จ่ายไปแล้วเนาะ ทางการไฟฟ้าเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะดำเนินการคืนค่าไฟฟ้าให้ภายหลัง ก็หวังว่าจะทำตามมติดังกล่าวได้นะคะ การไฟฟ้าเพราะว่าตอนนี้ค่าประกันก็ยังไม่ได้รับกันทั่วทุกคนเลยนะคะ ถ้ายังไงเพื่อนๆผลเป็นยังไงลองมาแจ้งกันฟังบ้างนะคะ ค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ